โอเคต่อนะครับเมื่อกี้กดผิดปุ่มเนาะ <laughs> อ่ะ ใช่ ทางท้ายถนน
ไม่อาร์ตคันนู้นมันไม่ต้องสตาร์ทก่อนเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเลย
คันที่จะพ่วงต้องสตาร์ทก่อนหรือเปล่า
ก็ในเนี่ยมันบอก
กำลังหาทางออกอยู่ครับตอนนี้ ออกไปเพื่อเจอบัมเบิลบี ดูดิว่าจะออกถูกไหม <laughs> นี่ครับศาลเจ้าเซียงกง นะครับ ช่วงสุดท้ายนั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่า กดไม่ถูกไงครับ ผิดปุ่มไปนิดนึง เลย มาทางด้านนี้แทนอ๋อด้านหน้านี่ไงครับใช่ๆๆคุณผู้ชมใช่ๆๆด้านหน้าเนี่ย บัมเบิลบีพอดีเลย ใช่ เป๊ะเลยเราก็เดินในที่สุดเราก็เดินมาจนถึงจนได้ เดินมาถึงจนได้ใช่ๆนี่ครับสายหนึ่งก็ผ่านครับถนนตกท่าเตียง ไม่เราต้องการจะให้เจอบัมเบิลบีโดยเฉพาะ กดผิดปุ่มไปเลยผิด วันนี้สวยมาก ด้านหน้าบัมเบิลบี ใช่ นี่ สวยๆ นี่ครับ สวยครับอันนี้คือมันเป็นลายทั้ง เขียวแล้วก็แดงเลยนะแดงจะคู่กับสีขาวเขียวคู่กับสีเหลือง สวยนะ สวยสวย สายหนึ่ง ทั้งหนึ่งทีมแดงแล้วก็หนึ่งน้ำเงิน โอ้โหผ่านทั้งสองสายทั้งสองแบบเลยนะครับ สายหนึ่งเหมือนกันครับแต่ผ่านทั้งสองแบบ นี่ครับแล้วก็เป็นตึกนี่สวยๆ เจอบัมเบิลบีอีกแล้วนะครับ โอเคครับแล้วก็จบที่บัมเบิลบี สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน พบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้ากับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีด สำหรับวันนี้ Toze Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ